สวัสดีครับ มาดูเจ้าหางเหลืองกันครับ ไปถึงไหนแล้ว ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะ ยังเป็นเจ้าหางเหลืองอยู่เลย โอ้ ใส่บันไดแล้ว โอ้ บันไดเนี้ยน่าจะยาวเลย ยาวบ่เตี๋ยตัว ปูออกยาวบ่คิดว่า ยาวเติบเลยเนาะ เม็ด เม็ดกลัวด้วยเนี่ย
ถ้าบอกไฟเขียว
กว้างเลยนะ บันไดกว้างเลยนะ ดูดิ ดูบันได ผู้ใดไถหน้าสร้างลอยอยู่หัน เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งรถนะครับ วันที่ สองที่ ที่สองที่สามนี่แหละ ทำให้ขึ้นสองร้อยได้เลยนะ รถคันเนี้ย เดี๋ยวเอาไม้ออก นี่คันนี้ติดเคนด้วย โอ้โห เอ๊ะคืออาจหันเอาเคนไปหอยใส่หลังคาเถอะวะ ตั้งลอยไหม โดยบ่มีแนวคำไหม คือใจแค่ใจ เคนไม่ใช่เบาๆดินยังหน่อยตัวมี เกือบสองตันละมั้งเนี่ย เดี๋ยวบอกให้เขาใส่เกียร์สายให้ เขาจะเอานำให้ไปนี่ มันยังเป็นเกียร์คันอยู่ตัวน่ะ วันจันทร์นี่แหละ เพราะว่าเขานัดวันอังคารไหม วันจันทร์น่าจะเสร็จ ในวันอังคารน่าจะเสร็จ นี่แผนกตัดไฟใส่ มี control หางด้วยนะ control หาง จะได้ลองวิ่งทางไกลเลยครับ ไปอำเภอ เบญจลักษ์นะครับ จากมหาสารคามไปอำเภอเบญจลักษ์ สองร้อย เจ็ดสิบกิโล นี่แหละ ตั้งชื่อเลยไหม ตั้งชื่อเจ้าแลมโบ้ เอื้อ แลมโบ้ครับ ไม่ใช่แลมโบนะ แลมโบ้ แต่ชื่อเราเต้ ชื่อแลมโบ้วะ โหดวะ แลมโบ้ครับ โอ้ ก็จะถือปืนกลเหรอวะแลมโบ้วะ บันไดก็ต้องใส่ตัว ต้องเหลือตัวนี้อีกนะบันได แต่ถ้าจะเอาไปขึ้นสองร้อยเนี่ยบันไดต้องถอดนะครับบอกก่อนเลย เพราะว่าบันไดเนี่ยมันจะขึ้นได้ตั้งแต่ร้อยสี่สิบลงมาเพราะว่าผมไม่ไม่เน้นหนักไม่เน้นให้รถมันหนักเกิน เพราะว่าถ้าเกิดจะไปขึ้นสองร้อยจริงๆอ่ะถอดออกก็ไม่ยากหรอก นี่ถอดสลักตัวยาวนี่ออกนี่ นี่ครับถอดออก ปุ๊บแล้วก็ ถอดตัวนี้ออกกระบอกก็ เราก็หาเชือกผูกเอาไว้ครับ สวยงามสวยงาม เป็นจะไปหอดปะเตะ แต่รถเครื่องดีดีดิเตะท่านเนี่ย เครื่องดี
นี่ฮอดแล้วเปลี่ยนรถดูร้อยอยู่
มันเป็นรถล่องไหม
เป็นไตอะไรวะ
เผาเดียวเป็นรถเผาเดียว
เราลองตลอดเลย
อืม ไปได้ ไปได้สบายอยู่หรอก ผมว่าน่าจะไปได้สบายแหละ เดี๋ยวต้องลองกันนะครับ ถ้าเกิดใครกำลังเล็งรถคันนี้อยู่ก็ลองดูได้เลยเพราะว่าผมจะเอาไปลองให้แบบทางไกลเลยนะ จะได้รู้กันเลยว่ามันจะรอดหรือไม่รอดครับเวลาวิ่งทางไกล จะเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์สายให้เลยเข้าง่ายๆเลย ทรงได้ครับทรงมันได้ นี่ก็เป็นรถลูกค้าอีกคันหนึ่ง นี่ก็ขึ้นโครงมาแล้วครับ แปด อี จำได้ไหมคันตั้งนานกี่เดือนแล้ววะสามเดือนแล้วมั้งนี่ ตั้งแต่ผมเอามา ขึ้นโครงมาแล้วครับเขาจะเอาไปขนรถเกี่ยวคูโบต้า ติดเคนด้วย ขนรถเกี่ยวด้วย แบบพับได้นะเสาก็พับได้ครับนี่ พับลงได้หมดเลย จะขึ้นรถเกี่ยวแล้วก็ทำบันไดลงตรงนี้ ทำบันไดหาง โอ้เพิ่นขวางเหล็กหนาได้ละเตะ รางน้ำหน้าสี่ ก็โอเคอยู่นะ โอ้สั่งลอยซื้อตู้ตู้ไม่ตัวนี่ไม่ไม่ถอยมาไม่ไม่เลยตัวนี่ มันได้สร้างมาหลายคน แน่นอนครับคันนี้
เหลือเฟือหมดแล้ว
นั่นบ่
เรียนรู้ทุกตาปี
ได้ฮอตพีซีหกสิบพุ่นแล้ว
ได้
เผลอๆขึ้นร้อยยี่ได้ได้บุญแล้วนี่ แต่ที่ยากเติบด้วยแล้วร้อยยี่เนาะ
เปิดกลางวาง
บ่ร้อยยี่มันก็สินั่นเติบอยู่แล้วมันเป็นเหล็กล้างน้ำเนาะถ้าเป็นเหล็กไอ้เฮ็ดเฮ็ดบีมแค่เนี้ย นายได้ตัดสินใจเอาเฮ็ดบีมแล้วเนาะ แต่ก็หนักโพดป่ะนี่
ว่าได้เกีย
แต่ก็ถือว่าสารเหล็กเหล็กถี่มากนะ นี่แม่บอกหลงแม่มาเข้าเดียวไหม หลงไหม มาไม่ล่าสุดเลยดินี่ เสียเหรอ
สิบสองร้อย
เออ พวกนี้เพิ่งมาดินี่เราคันนี้นะแล้วเหรอ สร้างรอยเอ้ยมาลุ่มเห็ดเราคันนี้เนาะ แต่เขาเจ้าก็แต้มไว้ซื้อหรอวะ แต้มเป็นทรงไว้ เนี่ยเด็กเส้นของแท้เลยเด็กเส้น
ขาไง
ขาใหญ่วะบ่ท่านพ่อเดือนบ่ท่านพ่ออาทิตย์สองอาทิตย์ซ้ำนี่แล้วเหรอ โอ้เหล็กหนามากครับอย่างนี้ขึ้นสองร้อยนี่หายห่วงครับ โอ้ บักหลงนี่มันเหมาะสำหรับขึ้นสองร้อยอยู่แล้วบักหลงเทอร์โบอีกต่างหาก หลงเทอร์โบ อันนั้นประเทศรถสิบล้อสั่นพนเตะ อันนั้น เออรถหัวลากไหม ใช่ไหม จะเฮ็ดเป็นสิบล้อสั่นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูติดตามรถคันนี้นะ เขาจะทำเป็นรถสิบล้อสั้นๆเฮี้ยนๆห้วนๆนะนี่นะ
ต้องรู้ยังไง
<laughs> เนี่ยมันเป็นรถหัวลาก หัวลากแล้วมาถอดหน้าวัวแล้วก็จะทำเป็นยกดำได้มันกะว่าดำจังเมตรวะนี่หาเมตรนึงตินี่ถึงสมบ่
ใส่พุ่นจะพอเลย
กระบะแค่สี่เมตรนึงมั้งนี่สี่เมตรห้าสิบมั้งนี่
พูดหลังเตาได้เลยเลย
เอาไปถอยหนางานพอนะ
ไปดิ
ปกติตัวเชสซีนี่จะตัดแค่ตรงนี้นะเขาก็ต่อออกมา ต่อออกมาครับเพราะมันเป็นหัวลากไง ก็สร้างมูลค่าให้มันได้อีกด้วยล่ะแต่ก็เป็นหัวลากก็กัด ก็ถือว่า ทำแล้วก็น่าเดี๋ยวติดตามน่าจะน่ารักพอสมควร <laughs> ไม่รู้ว่าเจ้าบ่าเขาจะเอาสูงประมาณไหน คันเฮ็ดทรงเดียวกันก็หกล้อดำนะงามเนาะเฮ็ดเฮ็ด
กับบ้าตั้ม
ตำๆหน่อยๆไหม ทำเล็กๆไหม มันก็คงจะสวยดีแล้วก็ไปเอาคานหน้ามาใส่อีกสักตัวนึงให้เป็นสิบ
รถถังเลย
เออเป็นรถถังเลยสิบสองล้อสั้นๆเนี่ย โอ้
เอาไปไว้แล้ว
เฟื่อ เฟื่ออุปกรณ์โพด
ถังน้องมาเก็บ
เออ เฟื่ออุปกรณ์มากครับ โอ้จัมโบ้มันตัวนี้ช่วงล่างประกันกล้วยเลยดินี่ มันบ่แม่นรถขี่ไล่ได้เตียนี่ โอ้โบกี้งามๆอยู่ บ่เบียดบ่หยังเลยวะ รถงามอยู่ดินี่
หัวล่าง
อืมรถงามอยู่นี่ เจสซี่งาม โอ้คันมันยืดยืดช่วงออกแล้วไปเฮ็ดเป็นเทรลเลอร์ยาวๆดีมันไทยเนาะ
แบบนี้
เครื่อง เครื่อง สองสี่บ่นี่ เพิ่นไปหามาแต่ใส่บนนี่เฟียมนี่ หรือของเก่าเพิ่นก็มีมาตัดออก ตัดด้านหน้าออก ว่าเป็นแต่อยากหัวแท้ ไม่เห็นเป็นแต่อยากหัวแท้เนาะบาน เห็นเหียนซะละ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งรถครับนู่นขึ้นอยู่บนหลังรถเจ้า เบนเทน เราผ่านมาทางนี้พอดีก็เลยแวะมาดูเพราะว่าวันอังคารนี่แหละผมจะได้มารับรถแล้วก็เอาไปส่ง เอาเจ้าโดนัทไปส่งที่ เอ่อ อำเภอ นี่แหละเบญจลักษ์นะครับศรีสะเกษ นะ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ